สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ มาเจอกันในช่องของก้องโกศัยนะ วันนี้ เราจะ พากันมา เก็บเห็ดถั่วเหลือง นะครับ หลังจากที่เก็บไปประมาณ 4-5 รอบแล้วนะเห็ดถั่วเหลือง เราเก็บไปประมาณ 4-5 รอบแล้วนะฮะ เรามาเก็บรอบที่ 6 น่าจะรอบที่ 6 แล้วนี่ เรามาดูว่า ดอกเห็ดจะมีเยอะหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมเปิดที่คุมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเห็นแล้วนะว่าเยอะไม่เยอะ อ่ะมาดูรอบนี้กันนะฮะว่า นะคุณผู้ชมมาดูรอบนี้กันว่า เราจะได้เห็ดเยอะหรือเปล่านะนี่กอง ที่2นะฮะกองที่2ยังไม่ออกนะครับ ดอกเห็ดยังไม่ออก กองแรกเรามาดูกองแรกของเรา นะ เรามาเก็บ เห็ดกองแรกของเราก่อนนะครับ มาดู ว่าจะ มีเยอะหรือเปล่านะฮะมีเยอะกว่า รอบแรกที่เราเก็บหรือเปล่า นะครับ ผมเตรียมน้ำรถไว้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ นะ เตรียมน้ำรถไว้เป็นที่เรียบร้อย โอ้โหคุณผู้ชม นี่รอบนี้ เก็บแล้ว เอาไปผัดไปทอดได้เลยนะฮะเนี่ย นี่ดูนะฮะ ไม่ได้ใส่สารเคมีเลยนะครับใส่แค่เกลือ นะ รอบนี้โอ้โห เยอะครับคุณผู้ชม นี่ ดอกใหญ่ด้วยนะฮะเนี่ย แล้วก็เยอะ กว่ารอบแรกเลยนะฮะนี่รอบที่5แล้วนะฮะที่เรามาเก็บ นี่ ถ้าเก็บไปนี่ ไปทำทานได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผัด ต้ม กับกระดูกหมูก็อร่อยนะครับคุณผู้ชมหรือว่าจะเป็น เอาไป แกงใส่ ผักนะครับก็อร่อยเหมือนกันนะคุณผู้ชมมันจะหวานหอมอร่อยมากเลยนะฮะ สำหรับเห็ดถั่วเหลืองของเราดูนะฮะ คราวนี้เก็บไปแล้วก็ได้กินแน่นอนนะครับไปทำกินได้เลยนะฮะ ไปทำกินมื้อหนึ่งได้เลยนะครับเนี่ย นี่โอ้โห นะ สำหรับเห็ดถั่วเหลืองของเราก็เป็นที่น่าพอใจนะฮะสำหรับฤดูกาลนี้ นะ โอ้โห ชื่นใจฮะชื่นใจชื่นใจนะครับ นี่ก็เป็นอีก EP หนึ่งที่นำมา ฝากคุณผู้ชมกันนะฮะมาเก็บ เห็ดถั่วเหลืองรอบที่6โอ้โหรอบนี้ เอาไปทำทานได้เลยนะครับนี่โอ้โห ออก เห็ดดอกใหญ่นะฮะเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับหนุ่มก้องโกศัยก็จะได้ ผลิตคลิปดีๆ ที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันแน่นอนนะฮะ EP นี้คงจะต้องลาคุณผู้ชมกันไปแล้วนะครับ มีความสุข ทุกทุกท่าน สวัสดีครับ